หมดปัญหาลูกค้าที่มีปัญหาสายตายาวหน้ากว้างหน้าใหญ่หาแว่นใส่ยาก และอยากได้แว่นสายตายาวที่มองไกลมองใกล้ได้ในแว่นตัวเดียว แต่ยังกังวลในส่วนของขนาดกรอบแว่นผมจะวัดให้ดูนะครับผม กรอบแว่นนะครับ วิธีการวัดขาซ้ายถึงขาขวานะครับผม ด้านหน้านะครับ มาครับผม ตัวนี้นะครับอยู่ประมาณที่นะครับขาซ้ายถึงขาขวานะครับ ประมาณ 14.8 นะครับ 14.8 นะครับเกือบเกือบ 15 นะครับ นี่นะครับผม ประมาณ 14 14 กว่าๆนะครับ ส่วนด้านในนะครับ อันนี้ผมวัดขอบนอกนะ ส่วนวัดจากด้านในตำแหน่งที่เราสวมใส่เข้าไปจะอยู่ที่ 14 เซนนะครับผมมันสามารถขยับออกได้เพิ่มได้นะครับผมดัดทางออกได้นะครับผมจะได้ถึง 15 เซนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีใบหน้ากว้างใบหน้าใหญ่ ยังไงลูกค้าลองเช็ค หน้าแว่นของตัวเองนะครับ ว่าใส่หน้าแว่นกว้างเท่าไหร่นะครับ ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีเทาดำด้วยนะครับ เป็นกันแดดในตัวเลยผม test ด้วยเครื่อง test UV นะครับตัวนี้ เลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองมีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดคอมเมนต์อายุไว้ได้เลยนะครับ บานพับแว่นตานะครับเป็นบานพับ 2 ชั้นทนทานมากๆ เสริมในส่วนของโลหะด้านในเป็นปั๊มลายวินเทจสุดเท่ด้วยนะครับ detail นี่ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยดูนะครับเนี่ยขาแว่นนะครับเขาจะมีรอยบากเป็นตีนตุ๊กแกเพื่อไม่ให้ลื่นนะครับผมตัวนี้ขาแว่นด้านข้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีในส่วนของสีดำด้าน สีดำด้านเนี่ยจะทำให้ตัวกรอบแว่นตัวเฟรมเนี่ยเป็นรอยยากนะครับและวัสดุอะซิเตตนี่แข็งแรงทนทานใช้กันยาวๆเลยครับหลายๆปีกันไปเลยนะครับตัวนี้เท่ทุกมุมมองเลยนะครับผมสนใจแว่นรุ่นนี้ลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์หรือว่ากดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย ส่วนลูกค้าที่ต้องการจะ สั่งแต่กรอบแว่นไปตัดเลนส์เองนะครับลูกค้ากดจิ้มในตะกร้าเลือกเฉพาะคำว่ากรอบแว่นไปได้เลยนะครับ เฉพาะกรอบแว่นเนี่ย 490 บาทนะครับผมจากหลักหลายพันเหมือนกัน กรอบพร้อมเลนส์2ชั้นนะครับผม จะอยู่ที่จัดโปรโมชั่นอยู่ที่หลักหลายพันเหลือแค่ 990 บาทนะครับผมราคาโปรโมชั่นนะตอนนี้นะรุ่นนี้มีทำผมทำทั้งสายตาสั้นและก็สายตายาวเลยนะครับลูกค้า ยังไงเวลากดในตะกร้าลูกค้าเลือกดูเลยนะครับเพราะว่าผมติดตะกร้าทั้งสายตาสั้นนะครับ และสายตายาวเลนส์2ชั้นนะครับผมจริงๆกรอบรุ่นนี้ผมติดทั้งเป็นเลนส์ progressive ก็มีนะครับผมลงไงลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ สายตาปกติก็มีนะครับเป็นเลนส์ blue block กรองแสงสีฟ้าหน้าจอคอมหน้าจอมือถือเลือกกดได้ตามต้องการเลย นะครับ